มื้อนี้อยู่ที่ ติวานนท์ครับ ข้างหน้านี่คือสามแยกสนามบินน้ำพี่น้องเอ้ย เส้นนี้ก็สร้าง เป็นทางรถไฟฟ้าครับ นี่คือสามแยกสนามบินน้ำสนามบินน้ำ นนทบุรีเนาะครับเนาะ เวลาสิเดินทางไปทางวิภาวดีรังสิต ถือว่าถนนเส้นนี้กำลัง ช่วงบูรณะก็ยัง ยังบ่ทันแล้วอยู่ครับก็ถือว่า เดินทางสะดวกสบายอยู่รถบ่ค่อยติดครับช่วงมาช่วงนี้ ข้างบนนี่เป็นรถไฟฟ้าสายสีหยังเนาะพี่น้องเอ้ย เป็นเฮ็ดรางแล้วก็จะเป็นรถไฟฟ้าไร้คนขับเนาะครับเนาะแต่บ่ฮู้ว่าเป็นสายสีใด นี่แหละครับเมืองไทย อ่ะ ลืมสบายดีพี่น้องทุกคน ลืมครับลืมทักทาย เอฟ ซี พี่น้องแถวนนทบุรีนะครับเด้อ ทั่วประเทศนะครับเนาะทั้งลาวไทยนอกในไทยลาวสบายดีทุกคนนอกในไทยลาวครับ ผมบ่าวลาวมาอีกแล้วมื้อนี้ก็เดินทางจากนนทบุรี จะเดินทางไปวิภาวดีรังสิต นี่ก็สิผ่าน มาถึงแยกติวานนท์นะครับนี่คือถนนติวานนท์ จังหวัดนนทบุรี แยกข้างหน้าก็สิเป็นแยกติวานนท์ครับตัดกับ งามวงวาน แล้วเราก็สิเลี้ยวซ้ายเนาะพี่น้องเนาะแถวนี้อู้ยบรรยากาศ ตึกราบ้านช่อง เบิ่งครับ รถไฟฟ้า แบบอลังการมีทุกเส้นทุกสายพี่น้องครับนี่คือเมืองไทย พัฒนาไปเรื่อยๆ บ่จบบ่สิ้นครับ เป็นแหล่งวัฒนธรรม ที่เก่าแก่ นี่คือประเทศไทย วิศวกรรมวิศวกรของคนไทยนี่ก็คือ สมัยแต่ก่อนก็ไปเรียนนอกจบนอกมาหลายคนครับ มาสร้าง มาเฮ็ด เปิดบริษัท รับเหมาก่อสร้างก็มีหลายคนครับที่ประสบความสำเร็จเนาะครับเนาะก็ถือว่า เมืองไทยเขาผลิตบุคลากรที่ดีๆขึ้นมา เพื่อต่อยอดอนาคตภายภาคหน้าครับคือว่าสร้าง สิ่งก่อสร้างนี่ก็เริ่มต้นมาเนิ่นนานแล้วครับ เมืองไทย สร้างอิหยังกันยิ่งใหญ่อลังการพี่น้องครับ บนถนนหนทางเส้นนี้ก็คือเส้นงามวงวานแหละครับเลี้ยวซ้ายมา ทางงามวงวานแล้ว ส่วนมากสิรถสิติดเด้ เส้นงามวงวานนี่ก็สิไปติดช่วงพันทิพย์เนาะ ช่วงเดอะมอลล์ไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง แต่กลับไปเรื่อยๆแต่ยามแลงมานี่โอ้ยบ่ไหวดอกพี่น้องรถติดขนาด ตอนนี้ก็ประมาณเกือบเที่ยงแล้วครับ ถือกับว่ารถบ่ค่อยหลายปานใด เดินทางต่อบรรยากาศในกรุงเทพพี่น้องครับ เส้นทางระหว่าง บ่าวลาวเดินทางมาจากติวานนท์จะไปถนนวิภาวดีรังสิตสิพาไปเบิ่งถนนวิภาวดีรังสิตครับตอนนี้เขาลาดยางทับ เป็นการแบบ ปูถนน วัฒนกรรมใหม่ๆเนาะเขาเฮ็ดแบบ เดี๋ยวนี้เขากับเป็นวัฒนกรรมใหม่ๆครับ พัฒนาไปเรื่อยๆ เรื่องถนนหนทางนี่ไทยบ่บ่ค่อย บ่ค่อยอยู่กับที่ครับ พัฒนาไปเรื่อยๆต่อยอดไปเรื่อยครับ นี่คือพัฒนาการพัฒนาของเมืองไทย การเป็นแบบ ถนนแบบนี้เขาก็สิตอนต่อไปเขาก็สิปูเป็นลาดยางทับไปเลยครับเพราะว่า ทุกมือนี่ พวกอ่าล้ออ่าลาดยางเนาะพวกหินคุกลาดยางนี่เขา พัฒนาครับใส่ พวก ยางพาราหยังประมาณนี้เนาะมันสิบ่เฮ็ดให้ติดล้อรถบ่ให้ติดสีรถครับ คือปูก็คือแล่นได้เลยครับ บ่ต้องรอให้มันแห้งเนาะพี่น้องเนาะสมัยทุกมือวัฒนกรรม ใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆครับเมืองไทย นะเอาเป็นแบบอย่างครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งถนนวิภาวดีรังสิตพี่น้อง ตอนนี้อยู่ ฮอดแถวทางด่วน เส้นที่จะไปมอธรรมศาสตร์ครับ ยังบ่ทันฮอดเนาะ ต้องข้ามแยกอ่าแครายไปก่อน ทางด่วนเขาหลายสั่นพู้นนะพู้นนะ อุ้ยคักขนาดพี่น้อง บรรยากาศถนนหนทางในกรุงเทพครับพี่น้องครับก็คือโดนๆได้ออกมาข้างนอกเนาะ ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งว่า พัฒนาไปฮอดไสแล้วถนนหนทางในเมืองไทยนี่เขา คืบหน้าไปหลายเติบแล้วครับพี่น้องครับหม้องใดดีบ่ดีเขาก็สิสร้างใหม่ไปเรื่อย ถนน เดิมๆนี่ก็ยังใช้ได้แต่ว่า เป็นการ ยกระดับปูพื้นถนนครับให้มันเรียบกว่าเก่าครับ นี่ยังเป็นคอนกรีตอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอ่านถนนวิภาวดีรังสิต ตอนนี้ลาดยางเสร็จเกือบหมดแล้วครับ คือลาดยางทับ เขาจะ เขาสิใส่เครื่องจักรแบบ กัดหม้องใดที่มัน ที่มันนูนๆที่มันบ่เสมอกัน เขาสิคัดออกแล้วเขาก็สิปูทับเลยครับ ถนนนี่สวยงามเรียบเลย นี่คือแยกแครายครับพี่น้องครับบ่าวลาวกำลังข้ามสะพานไป รออีกสักครู่พี่น้องครับสิได้เห็นถนนวิภาวดีรังสิตแบบใหม่ แบบเรียบสวยงาม ถนนเรียบกริบพี่น้องครับ นี่แหละครับการพัฒนาของเมืองไทย พัฒนาโครงการอ่าโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็การคมนาคม ให้เป็นที่ เอ่อ ให้เป็นที่สะดวกสบายของประชาชนที่ใช้ถนนหนทางครับพี่น้องครับ บ่าวลาวลงสะพานข้ามแยก ข้ามแยกมาแล้วพี่น้องนี่อยู่ตรงซ้ายมือ เดี๋ยวก็สิชิดซ้ายเข้าไปทั้งวิภาวดีรังสิตข้ามตรงไปก็เป็นเกษตร เป็นนวมินทร์พุ่นละทั้งพุ่นละพี่น้อง การแยกแครายมากก็จะเป็น ถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ ที่ว่าเส้นงามวงศ์วานนี่ยังว่าในปูทับเอ่อเดินมาในปูยางทับถนนคอนกรีตนะครับ ถือว่าเขาก็น่าจะลอกเอ่อ น่าจะลอกไอ้ที่เขาสร้างข้างทางบ้านแล้วเนาะ อนาคตต่อไปก็สายไฟสิบ่เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย คอยเฮ็ดไปเรื่อยครับนี่ครับมาฮอด ถึง แยก ถนนวิภาวดีรังสิตแล้วหันขึ้นสะพานตรงไปนี่ก็เป็นเกษตรศาสตร์ครับมหาลัยเกษตรศาสตร์ มาลาวสิเลี้ยวซ้ายไปยูเทิร์นเด้ เทิร์นไปฝั่งทางดินแดงครับ เดินทางไปดินแดงครับต้องไปยูเทิร์นครับพี่น้องครับ เลี้ยวซ้ายนี่ก็ไปทางดอนเมือง นี่ครับนี่ครับใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องถนนวิภาวดีรังสิตข้างหน้านั้นครับ ข้ามทางรถไฟไปนิดเดียวก็ถึงแล้วก็สิมาเบิ่งว่า เขาลาดยางทับแล้วถนนเส้นนี้ อลังการงานสร้างทำไรพี่น้องครับทั้งในทั้งนอกทั้งเลนในทั้งเลนนอกนะครับ เอาปูทับหมดเรียบร้อยเห็นบ่พี่น้องงามแห้ง เรียบกริบโอ้โหพี่น้องครับโอ้โหสุดยอดเลย นี่แหละครับเมืองไทยครับ พัฒนาไม่หยุดยั้ง ขนาดถนนบ่พังเขาก็เฮ็ด ปูทับได้ครับผม เฮ็ดให้เรียบกว่าเก่าครับ เฮ็ดให้เดินทางสะดวกสบายมอมอเตอร์สองมอเตอร์ไซค์ก็บ่ต้องย้านตก อ่าฝาท่อบ่ต้องย้านเหยียบฝาท่อรถล้มครับอันตรายเนาะครับเนาะ นี่ก็คือเขาพัฒนาไปอีกขั้นครับเมืองไทย ลาดยางเรียบร้อยแล้วครับทั้งเลนในเลนนอก ที่เส้นจราจรชัดเจนพี่น้องครับ แต่ยังขึ้นคำบ่เปิดบ่เปิดไฟก็ยังแนมเห็นเส้นได้พี่น้องสะท้อนแสงได้นี่ โอ้ดำสวยงามเลย ทางลาดยางเรียบแห้งพี่น้องครับ ทำให้รถแล่นสะดวกสบายขึ้น ถือว่าพัฒนาไปอีกขั้นครับพี่น้องครับเมืองไทย ทั้งเลนในเลนนอกได้พี่น้องเบิ่งเขาปูทับแบบ อลังการแล้วเฮ็ดเรียบกริบเลยครับ เบิ่งเลนในที่ละเลนเลนในกับเบิ่งนะ คือว่าบ่มีหลุมบ่มีบ่อบ่มีสะดุดฝาท่อเลยครับ นี่บ่าวลาวก็สิขึ้น ยูเทิร์นกลับไปทางดินแดง นี่แหละครับเมืองไทยสุดยอดดีครับ การพัฒนาถนนหนทางถือว่าผมว่ายกให้เป็นอันดับหนึ่งในอาเซียนเลยเลย เพราะว่าเขาพัฒนาบ่หยุดบ่ยั้งนะพี่น้อง ถนนบ่พังบ่หยังเขาก็มาต่อเติมเสริมสร้างให้มันแบบ มีความน่าดู มีความสวยงามแล้วก็มีความคงทนครับ แล้วก็เดินทาง สะดวกสบายบ่มีอันตรายหลุมบ่บ่มีฝาท่อ อ่าโผล่ขึ้นมาจากถนนนะครับเนาะ นี่แหละครับอ่ะสำหรับคลิปนี้บ่าวลาว พามาชมแค่นี้นะครับรอติดตามชมคลิปหน้าครับสบายดีสวัสดีครับ บ๊ายบาย